สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงดาวศุกร์
ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง ดาวศุกร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นสามเท่าของดวงจันทร์ และมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธและดาวอังคารเป็นสองเท่า ละตินของดาวศุกร์มาจากเทพีแห่งความรักโรมัน
ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หิน มีขนาดใกล้เคียงกับโลก บางครั้งเรียกว่าฝาแฝดของโลก แม้ว่าวงโคจรของดาวเคราะห์ทุกดวงจะเป็นวงรี วงโคจรของดาวศุกร์จัดว่าเกือบเป็นวงกลม มีความเยื้องศูนย์กลางน้อยที่สุด
สำหรับวัตถุในธรรมชาติ ดาวศุกร์เป็นวัตถุท้องฟ้าที่สว่างที่สุดเป็นลำดับที่สาม รองจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เนื่องจากดาวศุกร์มีวงโคจรใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงมีมุมมองห่างจากดวงอาทิตย์ไม่เกิน สี่สิบเจ็ดจุดแปด องศา มองเห็นได้ในเฉพาะเวลาเช้ามืดหรือหัวค่ำเท่านั้นนะครับ
ขณะปรากฏในท้องฟ้าเวลากลางคืน ทางทิศตะวันตกเรียกว่าดาวประจำเมือง เมื่อปรากฏในท้องฟ้าในเวลาเช้ามืด ทางทิศตะวันออกเรียกว่าดาวประกายพรึกหรือดาวรุ่ง
ขอ
จบ
การ
นำ
สะ
เหนอ
เพียง
เท่า
นี้
ครับ
ขอบ
คุณ
ครับ
ครับ
ครับ